อยากจะถามถึงการปฏิบัติ ของญาติโยมเราทั้งหลาย ซึ่งในธรรมานี้ แน่ใจแล้วหรือยัง การทำกรรมฐานนี้ทำอย่างนี้พากันมีความแน่ในใจแล้วหรือยังเพราะว่า อาจารย์ที่สอนกรรมฐานนี้ทุกวันนี้มาก มีทั้งพระสงฆ์ด้วยมีทั้งฆราวาส หลายคนเป็นอาจารย์กรรมฐาน ดังนั้นว่าญาติโยมจะลังเลสงสัยในการกระทำเนี่ยจึงจะถามอย่างนั้น ถ้าเรื่อง ของพุทธศาสนา คำสอนของพระที่เราปฏิบัติเนี่ย ไม่มีอะไรอื่นจะยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วถ้าเราเข้าใจให้ชัดเจน จะทำจิตใจเราให้สงบได้เป็นมั่นคง การทำ จิตให้สงบเรียกว่าการทำสมาธิหรือเรียกว่าการทำกรรมฐาน จิตของเรานี้มันเป็นสิ่งที่กลับกรอกมาก ดูที่เราทำกันมาเห็นไหมล่ะ บางวันนั่งพับเดียวก็สงบแล้ว นะ บางวันนั่งยังไงมันก็ไม่สงบมันดิ้นออกมาอยู่จนได้ บางวันก็สบาย บางวันมันก็ไม่สบายนี่มันคือแสดงอาการขึ้นมาให้เราเห็นอย่างนี้ และให้เข้าใจว่า มรรค8ประการนั้น มันรวมอยู่ที่ศีล สมาธิปัญญา ไม่ได้รวมอยู่ที่อื่น เมื่อเรารวมเข้ามาแล้วมันมีศีลมีสมาธิมีปัญญา เช่นเราทำปัจจุบันนี้ก็คือเราทำมรรคให้เกิดขึ้นนั่นเองไม่ใช่อื่นไกลแล้ว วิธีการนั่ง ท่านเน้นหลับตา ไม่ให้มอง เห็นสิ่งต่างๆก็เพราะว่า ท่านจะให้ดูจิตของเรานั่นเอง มองดูจิตของเรา เมื่อหากว่าเราดับตาเข้าไปแล้วมันจะกลับเข้ามาข้างใน มันจะมีความรู้หลายๆอย่างเกิดขึ้นมาในที่นั้น นี่ก็เป็นวิธีอันหนึ่ง ที่จะเป็นวิธีที่ให้เกิดปัญญาคือสมาธิ เมื่อเรานั่ง หลับตา ให้ยกความรู้ขึ้น เฉพาะ ลมหายใจ อารมณ์หายใจเป็นประธาน อย่าของน้อมความรู้สึก ตามลมหายใจ ว่า เราจึงจะรู้ว่าสติมันจะมารวมอยู่ตรงนี้ ไอ้ความรู้มันจะมารวมอยู่ตรงนี้ความรู้สึกมันจะมารวมอยู่ตรงนี้ อะไรเมื่อมรรคนี่มันสามัคคีกันเมื่อไร เราจะได้มองเห็นว่าลมเราเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกเราเป็นอย่างนี้ จิตเราเป็นอย่างนี้ อารมณ์เราเป็นอย่างนี้เราจึงจะรู้จัก ที่รวมของสมาธิ รวมแห่งมรรคสามัคคีในที่อันเดียวกัน เมื่อเราทำสมาธิ กำหนดจิตลงกับลม นึกในใจว่าที่นี่เรานั่งอยู่คนเดียว รอบๆข้างมันไม่มีใครไม่มีอะไรทั้งนั้นเนี่ย ทำความรู้สึกอย่างนี้ เรานั่งอยู่คนเดียว ให้กำหนดอย่างนี้ จนกว่าจิตของเรามันวางข้างนอกหมด รู้ลมออกอย่างเดียวเท่านั้นมันวางข้างนอก อย่ามีความนึกว่าคนนี้นั่งอยู่ตรงโน้นคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้อะไรวุ่นวายไหนมันจะเข้ามา เราเบี่ยงมันออกตัวว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ มีแต่เราคนเดียวนั่งอยู่ตรงนี้ จนกว่าทำสัญญาอย่างนี้ให้มันหมดไป จนกว่าที่ไม่มีความสงสัยในรอบๆข้างนั้นเราก็กำหนดลมเข้าออกอย่างเดียว เราปล่อยลมให้เป็นธรรมชาติปล่อยลมออกเข้าให้เป็นธรรมชาติ อย่าไปบังคับลมให้มันยาว อย่าบังคับลมให้มันสั้น อย่าไปบังคับลมให้มันแรง อย่าไปบังคับลมมัน ไม่แรง ปล่อยสภาพมันให้มันพอดีแล้วก็นั่งดูลมหายใจเข้า เมื่อมันปล่อยอารมณ์ข้างนอก เสียงรถยนต์ก็ไม่รำคาญ เสียงอะไรก็ไม่รำคาญ ไม่รำคาญสักอย่างข้างนอก จะเป็นรูปเป็นเสียงไม่รำคาญทั้งนั้นนะเพราะว่ามันไม่รับ แล้วมันมารวมอยู่ที่ลมหายใจเรา ถ้าจิตของเราวุ่นวายสิ่งต่างๆมันไม่ยอมรวมเข้ามา ก็ต้อง สูดลมเข้าให้มากที่สุด จนกว่าไม่มีที่เก็บ แล้วปล่อยลมออกให้มากที่สุดจนกว่ามันหมดในท้องเรา สัก3 ครั้งตั้งความรู้ใหม่ ดูลมอีกต่อไป เราตั้งขึ้นใหม่พักหนึ่งมันก็สงบไป เป็นธรรมดาของมันสงบไป อีกสักพักหนึ่งอีก เนี่ยมันก็ไม่สงบอีกอย่างนี้ก็มีวุ่นวายขึ้นมา เมื่อมันเป็นเช่นนั้นขึ้นมาอีกแล้วก็ กำหนดจิตใจเราให้ตั้งมั่นแล้วก็ สูดลมเข้าให้มากที่สุด หายลมออกไปให้หมดในท้องเรา แล้วก็สูดลมเข้ามาให้มากที่สุดพักหนึ่ง แล้วก็ตั้งใหม่อีก กำหนดลมนั้นต่อไป แล้วก็กลับมาตั้งสติ กับลมหายใจออกเข้า ทำความรู้สึกต่อไปอีกอย่างนี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ หลายครั้ง ได้ชำนาญ มันจะวาง ข้างนอกมันจะไม่มีอะไร อารมณ์ข้างนอกก็จะส่งเข้ามาไม่ถึง เมื่อส่งเข้ามาไม่ถึงเราก็เห็นจิตของเรา จิตคือความรู้สึก หนึ่งเรื่องอารมณ์หนึ่งเรื่องอารมณ์หนึ่ง เนี่ยอยู่ที่ปลายจมูกเรานี้ สติ ตั้งมั่น ดูลมเข้าออกสบาย ต่อไปอีก ลมนี้ถ้าจิตสงบแต่ลมนี้มันหยาบแล้วมันจะน้อยเข้ามามันน้อยเข้าไปน้อยเข้าไปทุกที นะ มันน้อยเข้าไปอารมณ์มันละเอียด อารมณ์ละเอียดมันจะน้อยไปน้อยไปร่างกายเราก็เบาจิตเราก็เบาขึ้นมันก็วางอารมณ์ข้างนอกดูข้างในต่อไป ต่อนั้นไปไอ้ความรู้ข้างนอก มันจะรวมเข้าข้างใน เมื่อรวมเข้าข้างในแล้วไอ้ความรู้สึก อยู่ในที่มันรวมกันเมื่อลมหายใจนั้น มันจะเห็นลมชัด เห็นลมออกลมเข้าชัด และมันจะมีสติชัด แต่จะเห็นอารมณ์ชัด ชัดขึ้นทุกอย่าง ในตรงนั้นมันจะเห็นศีลเห็นสมาธิเห็นปัญญาโดยอาการมันรวมกันอยู่ นี่เรียกว่ามัคคะสามัคคีเมื่อความสามัคคีเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ ไม่มีอาการที่วุ่นวายในจิตใจของเรามันก็รวมลงเป็นหนึ่ง เรียกว่าสมาธิ เมื่อเรามองในที่อันเดียวคือลมหายใจเข้าออกนั้น มันจะมีความรู้สึกเห็นชัดหนึ่งลม เพราะว่าเรามีสติอยู่เสมอจะเห็นลมชัด เห็นลมชัดเห็นสติมันมีสติชัดขึ้นมาจะมีความรู้สึกชัดขึ้นมา หลายอย่างเห็นจิตอยู่ในที่นั่นรวมเป็นอันเดียวกัน เช่นนี้มีความรู้สึกเข้าข้างในไม่ส่งไปข้างนอก ข้างนอกไอ้ใครมันหมด ไม่มีใครไปทำงานอะไรอยู่ข้างในบ้าน รวมเป็นก้อน สบายที่ความรู้สึกนั้น วางจากข้างนอกบางทีมันก็มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจ นานไปดูลมหายใจเข้าไปอีกจนกว่าที่มันละเอียดเข้าไปอีกแล้ว ความรู้สึกนั้นมันจะหมดไปหมดไปจากลมหายใจก็ได้ ลมหายใจเนี่ย หมดไปจากลมหายใจกันนะมีความรู้สึกอันหนึ่งขึ้นอีกมา ลมหายใจมันจะหายไป คือมันละเอียดจนเกินไปแล้วลมบางทีลมนั่งเฉยๆเนี่ย ลมไม่มี แต่ว่ามันมีอยู่ เหมือนว่ามันไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าจิตตัวนี้มันละเอียดมากที่สุด มันมีความรู้เฉพาะของมันนี่เหลือความรู้อันเดียว ถึงลมมันหายไปแล้ว นะไอ้ความรู้ที่ว่าลมมันหายไปก็ตั้งอยู่ จะเอาอะไรเป็นอารมณ์อีกต่อไปนั้นเอาความรู้นี่แหละเป็นอารมณ์ต่อไปอีกอารมณ์ที่ว่าลมไม่มีลมไม่มีอยู่อย่างนี้เสมอนี่เรียกว่าความรู้อันหนึ่งตั้งขึ้นมาอีก ในจุดนี้ บางคนชอบจะ มีความสงสัยขึ้นมาก็ได้เพราะตรงนี้มันจะ เกิดนิมิตขึ้นมาก็ได้ เสียงก็มีได้รูปก็มีได้มันมีทุกอย่างให้สิ่งที่เราคาดไม่ถึงมันเกิดขึ้นมาได้ตรงนี้ เมื่อหากว่านิมิตเกิดขึ้นมาตรงนี้บางคนมันก็มีบางคนก็ไม่มี ทีนี้ท่านจึงตั้งใจให้ดีตั้งสติให้มาก บางคนก็เห็นว่า ลมหายใจไม่มีแล้วตกใจ ตกใจเพราะธรรมดามันลมมันมีอยู่ เมื่อเรามาปรากฏที่ว่าลมไม่มีแล้วก็ตกใจว่าลมไม่มี กลัวว่าเราจะตายก็ได้อย่างนี้ ตรงนี้ก็ให้ตั้งความรู้สึกขึ้นมาอันนี้มันเป็นอย่างนี้ของมัน เราจะดูอะไรดูลมไม่มีนั่นอีกต่อไปเป็นความรู้ นี้ท่านจัดว่าเป็นสมาธิอันแน่แน่ว ที่สุดของสมาธิแน่มีอารมณ์เดียวแน่นอน ไม่หวั่นไหว เมื่อสมาธิ ถึงจุดนี้ ที่มีความแตกต่างสารพัดอย่างที่จะมันรู้ในจิตของเราบางทีก็ ร่างกายนี่บางทีมันเบาที่สุด เมื่อมันเบาที่สุดบางทีก็ ไม่มีร่างกาย ค่ายนั่งอยู่อากาศเนี่ย เบาทั้งหมดมอง นึกอยู่ที่ไหนไม่มีแล้ว อยู่กลางอากาศอย่างนี้ ถึงในอาที่เรานั่งอยู่เนี่ย ก็เปล่านะว่า อันนี้มันเป็นของแปลก อันนี้ก็ให้เข้าใจว่าอันนี้ไม่เป็นอะไร เราทำความรู้สึกอย่างนั้นไว้ให้มั่นคง เพื่อจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง เพราะว่ามันมีอารมณ์ลมมาเปลี่ยนแปลง อยู่เป็นอะไรก็ได้ ไม่มีรู้สึกเวทนาเจ็บปวดอะไรอยู่อย่างนี้ การทำสมาธิเมื่อถึงที่นี่ เราจะออกจากสมาธิ ไม่ออกนะ ออกจากสมาธินี่ก็เลยออกสบายออกอย่างสบาย ไม่ออกเพราะว่าขี้เกียจ ไม่ออกเพราะว่าเหน็ดเหนื่อย ออกเพราะว่าสมควรแล้วก็ออกมาถอยออก อย่างนี้ อยู่สบายออกมาสบายไม่มีอะไร นี่เรียกว่าสมาธิที่สมควรมามันจะสบาย ถ้าเรามีสมาธิอย่างนี้ อย่างนั่งวันนี้มันเข้าสมาธิจึงสัก30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง จิตใจของเราจะมีความเยือกเย็นไปตั้งหลายวัน เมื่อจิตเยือกเย็นหลายวันนั้นจิตเราสะอาด เห็นอะไรจะรับพิจารณา อันนี้มันเป็นเบื้องแรกของมันต่อไป นี่เรียกว่าผลเกิดจากสมาธิ สมาธินี่ มีหน้าที่ทำให้สงบ สมาธินี่ก็มีหน้าที่อย่าง ศีลนี่ก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งปัญญานี่ก็มีหน้าที่อย่างหนึ่ง อาการที่เรากำหนดในที่นั้นนะมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้ ตามที่ปรากฏในใจของเรา มันจะมีศีลอยู่ตรงนี้มีสมาธิตรงนี้มีปัญญาตรงนี้นะ เมื่อจิตเราสงบแล้วนะมันจะมีการสังวรสังรวมเข้า ด้วยปัญญาด้วยกำลังสมาธิ เมื่อสังรวมเข้าละเอียดเข้านะ มันจะเป็นกำลังนะ มันจะเป็นทำกำลังช่วยศีลให้บริสุทธิ์ มากๆเมื่อศีลบริสุทธิ์ขึ้นมามากๆมันก็ช่วยให้สมาธิเกิดขึ้นมา ดีขึ้นมากเมื่อสมาธิเป็นแล้วจะช่วยปัญญาจะช่วยกันอย่างนี้ เป็นไวยพจน์ซึ่งกันและกันต่อไปรอบอย่างนี้ จนกว่าว่ามรรคคือศีลสมาธิปัญญานี่รวมเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะทำงานสม่ำเสมอกันแล้วนะ เป็นต้นจะต้องรักษากำลังอย่างนี้ อันนี้เป็นกำลังที่จะเกิดวิปัสสนา คือปัญญา ถึงแม้ว่ามันจะสงบหรือไม่สงบเราก็มีกำลังแล้วไม่สงบก็มีไปยึดมั่นมันเลย สงบก็ไปยึดมั่นมันเลยเช่นนี้ เราจะได้ปล่อยภาระอันนี้ใจเรามันจะเบา จะได้อารมณ์ที่ดีก็เรียกว่าสบายใจ อารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็เรียกว่า สบายใจ มีความสงบอยู่อย่างนั้น มีอีกอันหนึ่ง วันนี้ บอกว่าเราหยุด ทำกรรมฐานแล้ว วันนี้เราหยุด ทำกรรมฐานแล้ว จิตที่ไม่ฉลาดจะวางเลย ไม่มีความรู้สึกนึกคิดในการงานของเรา ไอ้ความเป็นจริงนั้น เมื่อเราจะออกจากสมาธิเราก็รู้จักว่าเรา ออกมาแล้ว วางเป็นปกติไว้ให้มีความรู้สึกมีสติ ติดต่อกันเสมอ นะ ไม่ใช่ว่า เราจะทำความสงบเพียงว่าเรานั่งสมาธิ เพราะว่าสมาธิคือความตั้งใจมั่น เราเดินอยู่แล้วก็ทำใจเราให้มั่นมีอารมณ์มั่นเสมอมีสติสัมปชัญญะอยู่ไปเสมอ ออกจากที่นั่งอยู่แล้ว หูเราได้ยินเสียงตาเห็นรูปจะเดินไปนั่งรถไปก็ตามเถอะให้รู้สึกว่าอะไรที่มันชอบไม่ชอบใจเกิดขึ้นมาเป็นอารมณ์ก็มีความรู้สึกว่านี้มันไม่แน่ อันนี้มันไม่เที่ยงตลอดเวลาอย่างนั้น จิตสงบเช่นนี้ จิตสงบเช่นนี้แล้ว เราจะต้องเอาจิตอันนี้ พิจารณาอารมณ์ เช่นว่า ถ่ายรูปร่างกายทั้งหมดนี้ก็ต้องพิจารณา ถ้าพิจารณาเมื่อใดก็ได้เรานั่งสมาธิก็ได้เราอยู่บ้านเราทำงานอยู่ก็ได้อะไรอะไรก็ได้ เรานั่งพิจารณาอยู่เสมอ แม้เห็นต้นไม้ใบไม้ที่มันร่วงลงมา เราเดินไปก็เห็นใบไม้มันร่วงลงมาอย่างนี้ อันนี้มันก็ไม่แน่เหมือนนั้นนี่นะเหมือนกับเราเหมือนกันเนี่ย เมื่อมันแก่มาแล้วมันก็ร่วงไปใบไม้ก็เหมือนกันเราก็เหมือนกันอย่างนั้น ไอ้คนโน้นก็เป็นอย่างนี้คนนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะนี่เรียกว่ายกขึ้นดู จะมีการพิจารณาอยู่อย่างนี้ไปตรงการยืนการเดินการนั่งการนอนมีสติติดต่อกันเรื่อย สม่ำเสมอ นี่เรียกว่าการฝึก กรรมฐานที่ถูกต้อง เราต้องสะกดรอยติดตามอยู่เสมอ ที่เราทำกันอยู่วันนี้ วันนี้1 ทุ่มเราทำสมาธิกัน อย่างนี้ นั่งใน ชั่วโมงหนึ่งมันก็หยุดกัน ใจก็เลยหยุดไม่พิจารณาอะไรเลยอย่างนี้นี่นะ หยุด การหยุด การกระทำนี้หยุดในพิธีกรรมเฉยๆไอ้ความรู้สึกติดต่อกันเสมอ เรื่อยๆอาตมาเคยให้ความเห็นบ่อยว่าเหมือนหยดน้ำ เหมือนหยดน้ำเราทำให้ติดต่อกันเหมือนหยดน้ำเพราะว่าเรามีสติไม่สม่ำเสมอกันบางทีเราไม่ได้ทำเนี่ย การกระทำนั้นไม่ใช่อย่างอื่นทำจิตทำ ไม่ใช่ร่างกายที่ทำจิตเป็นคนทำ จิตเป็นผู้ปฏิบัติ ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้น ไม่ต้องไปนั่งสมาธิเราจิตเราก็รู้สมาธิ จิตเป็นคนทำการปฏิบัตินี้ ให้เราเห็นในจิตของเราเช่นนั้น เมื่อเห็นเช่นนั้นเราจะทำความรู้ในจิตของเราไว้สม่ำเสมอแม้เราจะยืนก็ตามจะเดินจะนั่งจะนอนก็ได้ความรู้สึกก็มันมีอยู่อย่างนั้น เหมือนน้ำที่มันเป็นหยดหยดอย่างเนี้ยมันไม่ติดต่อกัน ถ้าเราทำสติให้มัน ติดต่อกันเช่นนั้นมีความรู้สึกอยู่อย่างนั้น มันจะเป็นน้ำที่มันติดต่อกันเนี่ยติดต่อกัน มันจะเป็นสายน้ำตลอดเวลา มีสติอยู่ทุกเมื่อ มีอารมณ์สม่ำเสมออยู่ทุกเมื่อ ความผิดเกิดขึ้นมารู้ทุกเมื่อ ถูกเกิดขึ้นมารู้ทุกเมื่อ ความสงบเกิดขึ้นมารู้ทุกเมื่อวุ่นวายเกิดทุกอย่าง เรียกว่ามีสติอยู่สังวรอยู่สังรวมอยู่สม่ำเสมอนี้ อย่าอยู่ที่ไหนก็เรียกว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้น อันนี้ถ้าทำจิตอย่างนี้เนี่ยการทำภาวนานั้นเร็ว เร็วมาก ดีมาก เกิดเร็ว อย่าไปติดกันอย่างนั้นมากเดี๋ยวนี้มี นะไปทำวิปัสสนากรรมฐานกัน เข้า3 วันก็มี7 วันก็มีไม่ต้องพูดกันไม่ต้องอะไรกันเนี่ย10 วันก็มี15 วันก็มี แล้วก็ออก มานะ เราออกมาแล้วก็นึกว่าเราเลยไปทำวิปัสสนาแล้วดีแล้ว ออกมาก็ไปเต้นรำทำเพลงบนสนุกสนานนี่หมดแล้ว เนี่ยทำอย่างนี้มันจะมีอะไรเล่ามันก็ไม่มีอะไรไปแล้ว นะ ไปทำความชั่วต่างๆทำจิตของเรา กระทบกระเทือนเสียหายหมดแล้ว ปีหน้ามาอีก ไปทำกรรมฐานอีก7 วัน15 วัน เดือนหนึ่ง พอเสร็จแล้วก็ออกไปอีกแล้วไปเต้นรำอีกแล้วไปร้องเพลงอีกแล้วไปกินเหล้าอีกแล้ว อย่างนี้มันไม่ใช่การปฏิบัติเป็นปฏิปทานะ เป็นปฏิปทานะ ฉะนั้นจะต้องพยายามละเห็นโทษมันนะ เห็นโทษในการดื่มสุรา เห็นโทษในการเข้าบาร์ เห็นโทษในการทำทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงออกนะ จึงถอนตัวมาได้ความสงบนะที่จะมีไม่มีโทษแต่ความสงบที่จะมีนะ อันนี้เรียกว่าเราทำที่ถูกต้องที่เราทำ7 วันเข้าไป3 วันไม่ต้องพูดอะไรกันนะ ไม่พูด7 วันมาพูดอยู่ตั้ง7 เดือน มาร้องอยู่ตั้ง7 เดือน ไม่พูด7 วันนั้น มันจะพูดยังไงเล่า นี่ขอให้ทายกทายิกาเราทั้งหลายท่านผู้รู้ทั้งหลายให้เข้าใจอย่างนี้ พยายามทำให้มันติดต่อกันเห็นโทษในสิ่งนั้นเนี่ยมันติดต่อกันเสมอเรื่อยๆแต่นั้นเนี่ย กิเลสมันก็จะหมดได้ อย่างนั้น ใน7 วันไม่พูดเลย ไม่เล่น อีก 4-5 เดือนเล่นตรงนั้นในสังวรสังวรก็หมดแล้วไม่ดีกว่า ขนาดเราไอ้หาเงินน่ะ หาเงินวันนี้ ได้3 ปอนด์ ต้องมาซื้อกินหมด5 ปอนด์วันนี้ ที่จะมีเงินที่ไหนก็หมดแล้วนะ นี่ก็เหมือนกันอย่างนั้น อันนี้เตือนนะขอโทษเลยนะ ขอโทษด้วยนะ ต้องพูดไปอย่างท่านอาจารย์มาพูด ไอ้ที่เห็นผิดเนี่ยมันต้องเห็นในชัดเจนมันจึงเลิกกันนะ ที่เรามาทำกันนี่ก็จะมาทำเพื่อจะไม่ไปทำความผิดต่อไป ทำความผิดอะไรทำความผิดมันเดือดร้อนมันไม่ดีมันไม่สงบอย่างนั้น ก็ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าทำ7 วันไม่พูดกันเนี่ย แต่เล่นกันเดือน2 เดือนกันเล่นกันเท่านั้น ในจะถึง7 วันมันจะพูดอะไรเนี่ย นี่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ นี่กรรมฐานหลายแห่งเคยเป็นอย่างนี้แล้วต้องมีชีวิตของเราให้มีความสงบระงับด้วยติดต่อกันไปเรื่อยๆอย่างนั้น ไม่ว่าจะกรรมฐานเนี่ย ไม่ว่าจะกรรมฐานมันจะหายไปต้นไม้เราก็เอา มาปลูกลงวันนี้เดี๋ยว3 วันถอนออกมาไปปลูกตรงนั้นอีก ปลูกตรงนั้นเดี๋ยว3 วันถอนไปปลูกตรงนั้นอีกตายเลยไม่ได้กินนะ ต้นไม้ก็ตายกรรมฐานก็หมดเหมือนกันอย่างนั้น เข้าใจเลยนะ อย่างนั้นนะ ไปพิจารณานะ กลับไปเนี่ยเอาต้นไม้ไปปลูกก็ได้ ปลูกตรงนี้ใน3 วันถอนออกไปปลูกตรงนั้น ใน3 วันถอนอีกปลูกนั้นเนี่ย ไม่ได้กินจะตายหมดตรงนี้เหลือแล้ว กรรมฐานก็เหมือนกันไปนั่งกรรมฐาน7 วันเนี่ยออกมาเรียนอยู่7 เดือนปล่อยจิตไป ทำสกปรกหมด เลิกไป7 วันก็มาทำกรรมฐานไม่พูด แล้วก็เลิกอีก มันก็ต้นไม้ ตายหมดไม่มีเหลือแล้วกรรมฐานไม่เกิดนะต้นไม้ก็ไม่เกิด ปลูกนี่3 วันถอนไปปลูกตรงนั้น ปลูกตรงนั้น3 วันนะถอนไปปลูกตรงนี้ตายไม่มีเหลือแล้ว ไม่ว่าไม่รู้นะ นึกว่ามีต้นไม้เมืองนี้ต้นไม้เมืองไทยแลนด์ตายให้หมดไม่มีเหลือ ถ้าทำอย่างนั้นกรรมฐานคือเหมือนกัน เราไปทำสัก7 วัน มาปล่อยมันไปเล่นกับความสกปรกอยู่7 เดือน มันเต็มทีซะแล้ว ก็คิดได้อีก ไปเข้ากรรมฐานอีกเยอะ นะ พอมาเข้ากรรมฐานอีกไม่พูดทำอะไร พอแผลมันจะหายออกไปอีกแล้วไปเล่นอีก6 เดือน7 เดือนแล้ว ก็กลับมาอีกอย่างนี้จะมาวัดทำไม่ได้ผลเลยลองดูนะ กลับไปนี่เอาต้นไม้ไปปลูกก็ได้ปลูกตรงนี้สัก3 วัน มันที่สี่ไปถอนอีกไปปลูกตรงนั้น แต่มาเห็นมันตายลองดูก็ได้นะ เข้าใจไหมล่ะ อาตมาไม่ค่อยอยากจะมาเทศเป็นเทศมันพูดไม่ได้มันสงสารโยม โยมทำผิดอยู่แล้วก็ไม่บอกไม่ได้ใจมันสงสารคน ใจไปบอกโยมบางทีคนบางคนก็ไม่สบายใจ นึกว่าไปว่าให้เขาไอ้คนไม่จริงไม่ว่าแล้ว แต่ที่ไหนมันผิดก็ช่วยให้รู้จักนะ แต่คนบางคนคิดว่าให้เราแล้วว่าให้เราแล้วนี่ไม่ได้ อย่างนั้นอาตมาถึงนานๆมาเทศทีหนึ่ง นะเทศทุกวันทุกวันแต่โยมจะเดือดร้อนนะไม่ใช่โยมเดือดร้อนกิเลสมันเดือดร้อน เท่านั้น วันนี้แต่ ตอนนี้พูดตรงนี้นี่นะ